สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมในทุกๆวันนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำปาท่องโก๋ไว้ทานกันเองที่บ้านค่ะ สูตรไม่ใส่แอมโมเนียนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ใช้เวลาสั้นนะคะ ไม่ถึงสองชั่วโมงเพื่อนๆก็ได้ทานแล้วค่ะ กรอบนอกนุ่มในมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะแชร์วิธีการทอดทอดยังไงให้ฟูกรอบ แล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะ ส่วนผสมและขั้นตอนวิธีการทำมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ มาม่าจะใช้อยู่เป็นสูตรไม่ใหญ่มากนะคะ อยู่ที่ สามร้อย กรัมค่ะ สูตรนี้สามารถทานได้ประมาณ สองถึงสาม คนนะคะ แล้วใส่ผงฟูลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชา เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆร่อนส่วนผสมรวมกันก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆคนส่วนผสมก่อนค่ะ จากนั้นมาม่าจะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนนะคะ ให้พอเข้ากันกับตัวแป้งค่ะ ยีสต์จะได้กระจายทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วมาม่าจะใส่นมค่ะ เป็นนมอุณหภูมิห้องนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคนส่วนผสมรวมกันค่ะ หลังจากคนส่วนผสมพอเข้ากันนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยเติมลงไปค่ะ มาม่าจะค่อยๆทยอยเติมลงไปทั้งหมด สาม รอบนะคะ ที่ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยเติมลงไปนะคะ เพื่อกะปริมาณค่ะ เพราะว่าความชื้นของแป้งแต่ละยี่ห้อจะไม่เท่ากันนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เอาที่พอประมาณไม่ให้แป้งของเราแฉะจนเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็จะมานวดด้วยมือกันค่ะ ให้เพื่อนๆนวดแบบเบามือนะคะ ไม่ต้องแรงมากค่ะ ให้แค่พอส่วนผสมเข้ากันไม่ต้องถึงกับเนียนนะคะ ถ้าเรานวดจนนานเกินไปหรือว่าเนียนเกินไปจะกลายเป็นขนมปังได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หาภาชนะหรือผ้าพลาสติกนะคะ มาคลุมเอาไว้ค่ะ เราจะพักอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ แค่พอให้แป้งขึ้นฟูได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใช้มือนวดกันต่อนะคะ เหมือนแค่วิธีการกลับแป้งเบาๆค่ะ แบบนี้นะคะ มาม่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอค่ะ เสร็จแล้วมาม่าก็จะมาเติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนวดวิธีเดิมเลยค่ะ เบาๆมือนะคะ แบบนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำมันกับแป้งเนี่ยพอเข้ากันนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ครบเวลานะคะ แป้งของเราขึ้นฟูได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หากเพื่อนๆอยากให้น้องแป้งของเราขึ้นฟูมากกว่านี้นะคะ พองกว่านี้ก็ให้พักต่อไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ จากนั้นมาม่าเอาแค่นี้พอแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆโรยแป้งนวลลงไปบนแผ่นนะคะ แล้วก็ยืดแป้งนะคะ แบบเบามือค่ะ ในระหว่างการทำวิธีนี้ให้เพื่อนๆโรยแป้งนวลให้ทั่วๆด้วยนะคะ จะได้ไม่ติดมือค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆยืดแป้งแบบเบาๆมือนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดเป็นแบ่งครึ่งนะคะ แป้งครึ่งบนแรกนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ ใช้พลาสติกนะคะ คลุมเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราจะมายืดแป้งส่วนที่เราต้องการจะทำนะคะ ไม่ต้องกดนะคะ ให้ค่อยยืดนะคะ ออกไปแบบนี้ค่ะ วิธีการยืดแป้งแบบเบามือแบบนี้นะคะ ตัวอากาศเนี่ยเขาจะยังอยู่ในแป้งของเรานะคะ จากการที่ยีสต์ทำงานค่ะ เวลาเรานำไปลงทอดเนี่ย แป้งของเราจะได้ฟูแล้วก็กรอบได้ง่ายค่ะ มาม่าจะยืดแป้งนะคะ เอาความหนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาตัดนะคะ เอาขนาดตามที่ต้องการเลยค่ะ จากนั้นก็นำน้ำนะคะ แตะลงไปตรงกลางของแป้งที่เราตัดเอาไว้ค่ะ แล้วก็จับประกบคู่กันค่ะ กดตรงกลางเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แป้งของเราเนี่ยอยู่ตัวค่ะ ให้เพื่อนๆดูด้านข้างนะคะ ความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งส่วนที่เหลือด้านบนเราก็จะมายืดแล้วก็ทำต่อค่ะ มาม่าจะทำให้ดูแบบเร็วๆนะคะ ในส่วนของตัวแป้งนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเกรงว่าจะทำแล้วทานไม่หมดในคราวเดียวนะคะ ก็ให้แบ่งครึ่งค่ะ แล้วนำที่เหลือนะคะไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ ก่อนจะนำมาทำอีกครั้งก็ให้รอให้แป้งเนี่ยหายเย็นก่อนนะคะ แล้วก็มาทำขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ใช้ตะเกียบทดสอบน้ำมันนะคะ พอร้อนได้ที่แบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ยืดแป้งนะคะ เราก็นำลงทอดค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยพอหลังจากที่นำลงทอดแล้วนะคะ ไฟอย่าแรงเกินไปค่ะ ไม่งั้นปาท่องโก๋ของเราจะไหม้ก่อนนะคะ พอใส่ลงทอดแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตดูว่าปาท่องโก๋ของเราจะเริ่มฟูขึ้นค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆค่อยๆกลับด้าน ทยอยกลับด้านบ่อยครั้งนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้ปาท่องโก๋ของเราเนี่ยฟูกรอบได้ง่ายค่ะ ช่วงแรกให้เพื่อนๆหมั่นพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชิ้นไหนไม่ฟูนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดให้จมน้ำมันค่ะ วิธีนี้รับรองเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้ปาท่องโก๋ที่ฟูกรอบสมใจแน่นอนค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆค่อยๆทยอยทอดจนกว่าจะหมดนะคะ หลังจากทอดไปจนเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะ ก่อนที่จะนำขึ้นก็ให้เพื่อนๆเร่งไฟนิดนึงนะคะ เพื่อไล่น้ำมันค่ะ แล้วก็ตักปาท่องโก๋ของเราขึ้นนะคะ ทอดหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เรามาดูความฟูกรอบนุ่มนะคะ ของปาท่องโก๋เราค่ะ ด้านในก็จะฟูกรอบนุ่มนะคะ แล้วก็กรวงด้วยค่ะ แค่นี้เราก็จะมีปาท่องโก๋นะคะ ไว้ทานคู่กับกาแฟหรือว่านมข้นหวานตอนเช้าๆแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ